สวัสดีครับ วันนี้เฮียเพ้งรีวิวอีกแล้วครับ รถ Isuzu Mu X เช่นเคย ช่วงนี้มิวก็จะหนักหน่อยนะครับ คันนี้เป็นมิว สามจุดศูนย์ หรือเครื่อง สามพัน Elegant นะครับ เกียร์ออโต้สีขาวมุกตกแต่งพิเศษ ชุดแต่งของ Free From นะครับนี่ ชุดของ Free From นะครับ คันนี้เป็นเวอร์ชันสามเขามีหลายชุดนะครับ อันนี้เป็นชุดที่สามของเขา จะมีตัวหนังสือแบบนี้นะครับ ติดฝากระโปรงมาให้ สเกิร์ตด้านหน้านะครับ พร้อมไฟตัดเอ่อเป็นไฟ แอล อี ดี ตรงตรงคิ้วตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ จะติดเฉพาะเวลาเปิดไฟหรี่นะครับ ตัวนี้ ชุดแต่งค่อนข้างที่จะลงตัวสวยอยู่นะครับ ขาวตัดดำมา ในส่วนของล้อแม็ก ล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ ลายกังหันแบบสีเทาอย่างนี้ นะครับ ได้คิ้วคิ้วล้อมาสี่ข้าง กับประตูนะครับ ข้อบันไดสวยๆแบบนี้นะครับ สีขาวมุกตัดสีดำสวยดีนะครับ ดู เรียบหรูนะครับ นะครับ แล้วก็คิ้วหลัง ไล่มาด้านท้ายนะครับ ตัวครอบสปอยเลอร์นะครับ สีดำทรงสปอร์ต ดาบคาดเอวตัวนี้นะครับ นี่มีไฟ MU-X ยาวแบบนี้เลย นะครับ อันนี้เพิ่มนะครับ ไฟ คาดเอวมีไฟตัวนี้แล้วก็สเกิร์ตหลัง นะครับ ท่อทรงเหลี่ยมนะครับ พร้อม scuff plate MU-X ตรงด้านท้ายให้ นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในนิดนึง แต่ยังแห้งๆนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เตรียมส่งมอบลูกค้าอยู่ ขอยืมลูกค้ามาถ่ายคลิปให้ดูก่อน คันนี้เดี๋ยวเพ้งรอส่งมอบอยู่ นี่ครับภายในกว้างขวางครับพับเบาะเรียบเห็นไหมครับ มี scuff plate ตรงนี้นี่ คันนี้เป็นตัว ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนดูเวลาปิดมันจะ slope ลงนะครับ จะไม่ปิดแรง เห็นไหมครับ อ่า นุ่มนวล นะครับ ไฟ เป็นเส้นยาวอย่างนี้ ตัวคาดเอวเขา เหลี่ยมออกมาแบบนี้นะครับ ตัวจริงสวยมากนะครับ สวยสวย คันนี้รอส่งมอบอยู่นะครับ มีตัว keyless ให้
อันนี้เริ่มต้นด้วยแรงต้นสุดท้ายจากมนแคนเลยแบบเปิดใหญ่ๆเลยนะฮะ
นะครับ อ่าเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน
รวมไปถึงเสาหลักของบ้านแรงงานของนาย
นะครับ ภายในจะเป็นแบบนี้นะครับ สีน้ำตาลออกชานมนมหน่อยนะครับ นะครับภายในสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟฉุกเฉินก่อน หน้าจอ Air Auto นะครับ แบบ Dual Zone เกียร์นะครับ เกียร์ออโต้นะครับมีระบบ ช่วยในการขับขี่ครบถ้วนนะครับ แต่ยังไม่ได้ตัว เอ ดี เอ เอส มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้เรียบร้อย กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ พวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตหุ้มหนังเดินด้ายสีครีมให้ นะครับหน้าจอสวยเลยใหญ่ เบาะได้เบาะไฟฟ้านะครับ นี่ รุ่น Elegant ได้เบาะไฟฟ้าแค่ด้านผู้ขับขี่ถ้า คู่หน้าต้องเป็น Ultimate นะครับ คร่าวๆให้ดูตัวรถสวยๆอีกทีหนึ่ง ใส่มาแล้วสวยเรียบหรูดีนะครับขาวตัดดำชุดนี้ สำหรับท่านไหนนะครับ สนใจ อยากให้เพ้งรีวิวรถ Isuzu รุ่นไหนทักมาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ อยากออกรถกับเพ้ง นะครับติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ใน คอมเมนต์ช่องอธิบายนะครับ คันนี้เดี๋ยวรอส่งมอบอาทิตย์หน้าแล้วครับ ให้มาชมความสวยดูก่อน ถ้าชอบนะครับกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เพ้งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เพ้งต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ